ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทนะครับ สวัสดีครับ พบกับการรีวิวรถสวยๆ กับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปด รถสวยไมล์น้อย ผ่อนสบายๆ เราไปพบกันครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2e ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวพาชมรอบคันครับ Toyota Yaris เป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ แปดสิบหก แรงม้านะครับ พาชมรอบคัน คันนี้เป็นตัวเกรดรองท็อปนะครับ คันนี้เป็นเกรดรองท็อป ได้ล้อแม็กมาแล้วนะครับ เป็นรถเก๋ง Eco Car คันนี้ได้สีดำเดิมๆจากโรงงาน ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน กระจังหน้าเป็นสีเทาเมทัลลิก มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว บอดี้ตัวถังสวยเดิมจากโรงงาน สีดำเงางาม มาดูกันที่ด้านท้าย เป็น ห้า ประตู ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระ กว้างขวาง เบาะสามารถพับได้ รถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนพลิกคว่ำจมน้ำ น็อตสวยเดิมจากโรงงาน ไม่มีการชน เม็ดอาร์คอยู่ครบ กระจกทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้า ออโต้ฝั่งคนขับ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า ภายในสวยสะอาดสะอ้าน ภายในได้เป็นเบาะผ้า สีดำ ด้ายส้ม เกียร์อัตโนมัติ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ ได้เป็นแอร์ลูกบิดมือหมุน วิทยุสวยเดิมจากโรงงาน คันนี้รถสวยไมล์น้อย ไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโล เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง ด้านหลังเบาะผ้าสามารถพับเบาะลงมาได้ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ กับ สี่สิบ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างสะดวกสบาย ใครที่กำลังมองหา รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเอาไว้ใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูครับ พอเวลาพับเบาะแล้วนะครับ สามารถ เก็บของเก็บสัมภาระได้กว้างขวางนะครับ อ่าภายในนะครับในเรื่องของคอนโซลเนี่ยครับเขาจะให้เป็นสีดำนะครับคอนโซลจะให้เป็นสีดำเลยนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยจะเป็นเบาะดำนะครับแล้วก็ในเรื่องของพรมหลังคานะครับพรมหลังคาก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ อ่า Toyota Yaris เนี่ยครับจะมีแอร์แบ็กทั้งหมดสองลูกนะครับจะมีสองตำแหน่งนะครับจะมีเป็นฝั่งคนนั่งซ้ายนะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยฝั่งคนขับนะครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับในส่วนของเครื่องยนต์ปกตินะครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ อ่า นะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าทั้งหมดเนี่ยครับจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำนะครับ เครื่องเสียงนะครับวิทยุ ซี ดี นะครับ ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้นะครับก็จะมีในเรื่องของช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามารถใส่แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ในเรื่องการทำงานของแอร์นะครับตัวนี้แอร์จะเป็นระบบ ลูกบิดนะครับเป็นลูกบิดมือหมุนนะครับ ปรับพัดลมแล้วก็เป็นปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ตัวแอร์สามารถปรับตำแหน่ง ช่องอากาศได้นะครับ ว่าจะเป็นออกหน้าหรือว่าออกหน้ากับลงเท้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของอากาศถ่ายเทนะครับหมุนเวียนภายในตัวรถ หรือว่าจะเป็นอากาศข้างนอกเข้ามานะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ อีกอันนึงจะเป็นในเรื่องของระบบไล่ฝ้าหลังนะครับอ่า ขับในขณะฝนตกหรือว่าในที่อากาศหนาวนะครับมีฝ้าขึ้นนะครับ รุ่นนี้ก็จะสามารถ ปรับไล่ฝ้าหลังได้นะครับ มาในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบเกียร์ไทนะครับเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับอ่าอย่างเมื่อกี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับจะมีสัญญาณเซ็นเซอร์นะครับเตือนกะระยะนะครับ มาที่เกียร์ N เกียร์ว่างนะครับแล้วก็มาที่เกียร์ D นะครับตำแหน่งเดินหน้าตัวนี้จะมีเป็นเกียร์ในเรื่องของเกียร์สปอร์ตให้ด้วยนะครับ ตบมาด้านขวา ไว้ใช้สำหรับในกรณีเร่งแซงนะครับแล้วก็พอเวลาที่ขึ้นเขาทางลาดชันเนี่ยสามารถปรับมาที่ตำแหน่งเกียร์ B ได้นะครับ มาในส่วนของเบรกมือนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึงนะครับการใช้งาน ตัวปรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับเดี๋ยวผมลองปรับด้านขวาให้ดูนะครับผมก็คือว่าเราเลือกตำแหน่งมาที่ตัว อาร์ นะครับผมแล้วก็สามารถปรับขึ้นบนลงล่างซ้ายและขวาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นนะครับอันนี้คือปรับมุมเงยนะครับผมอันนี้ปรับกดลงนะครับผม ผลักมาที่ด้านซ้ายนะครับอ่าแล้วก็ผลักมาที่ด้านขวา นะครับผมก็สามารถปรับให้เหมาะแก่การขับขี่ได้ครับ ในส่วนของเกะหน้านะครับเกะหน้าก็จะสามารถ เก็บของได้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานตัวรถนะครับ ในส่วนของช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ก็สามารถนะครับเสียบชาร์จแบตนะครับผมหรือว่าเสียบเป็นตัวกล้องหน้ารถนะครับสามารถใช้งานได้นะครับสิบไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ในส่วนของที่วางแก้วนะครับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะสามารถมีที่วางแก้วนะครับอ่าแล้วก็ที่แผงประตูด้านซ้ายนะครับสามารถวางแก้วน้ำหรือขวดน้ำได้นะครับ ทางฝั่งทางด้านขวาฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันแล้วที่แผงประตูนะครับที่แผงประตูก็สามารถวางแก้วน้ำและขวดน้ำได้เช่นกันครับ ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังเนี่ยสามารถ ปรับ ตัด แสงไฟได้นะครับอย่างเช่นเวลาเราขับรถกลางคืนนะครับ คันด้านหลังนะครับเป็นไฟสูงเนี่ยเราสามารถปรับได้เลยนะครับ นะครับ ถัดไปนะครับมาในเรื่องของไฟส่องสว่างแผนที่นะครับผมไฟส่องสว่างแผนที่เนี่ยก็สามารถเปิดได้นะครับเปิดได้แล้วสามารถตั้ง เป็นแบบเปิดประตูรถ นะครับเปิดประตูรถแล้วไฟจะเปิดออกนะครับพอปิดประตูนะครับผมก็ไฟก็จะดับนะครับหรือว่าพอปิดแล้วจะสามารถเลือกตำแหน่งนะครับอยากจะใช้ข้างเดียวนะครับผมก็สามารถเลือกที่จะเปิดและปิดได้นะครับเช่นกันครับ ถัดมานะครับในฝั่งของม่านบังแดดนะครับฝั่งคนนั่งซ้ายเนี่ยสามารถเปิดนะครับใช้งานตัวกระจกได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานะครับก็จะมีในเรื่องของที่ บางบางคนหนีบนามบัตรหรือว่าหนีบเอกสารอะไรนะครับผม ฝั่งด้านขวานี้ก็จะมีกระจก ส่องได้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับคันนี้เป็นรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะครับการปัดน้ำฝนเนี่ยครับ สามารถ ปรับได้ทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับผม ผมจะมาสอนวิธีการปรับนะครับ ด้านนอกสุดนะครับผมถ้าเราเปิดสวิตช์ออนนะครับผม ก็จะมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ มาที่ฝั่งด้านขวานะครับฝั่งด้านขวาเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์การเปิดไฟนะครับ จะมีไฟตำแหน่งเป็นไฟหรี่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับผมถ้าดันก้านออกนะครับจะเป็นไฟสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็กดลงจะเป็นเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ตำแหน่งไฟฉุกเฉินนะครับจะมองให้เห็นชัดเจนเลยนะครับจะอยู่ให้เห็นตำแหน่งชัดเจนนะครับสามารถกดได้ค่อนข้างง่ายครับ ในเรื่องของฝาท้ายนะครับฝาท้ายจะเปิดค่อนข้างง่ายนะครับ จะเปิดค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของโชคอัพมาให้นะครับโชคอัพที่ฝาท้ายมาให้นะครับ มากันที่ด้านท้ายนะครับผม ด้านล่างนะครับจะมีเป็นตัวล้อยางอะไหล่ให้นะครับแล้วก็เป็นชุดอุปกรณ์เครื่องมือนะครับในการถอดล้ออะไหล่นะครับผมอ่าให้ดูเลยนะครับผม ว่า อ่าตะเข็บซิลิโคนนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยๆแบบนี้เลย พามาชมเครื่องยนต์กันบ้างครับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับสี่สูบเรียงแปดสิบหกแรงม้านะครับรถสวยเดิมนะครับดูจากที่ซุ้มโช้คหน้านะครับมอกอยู่ครบนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับรถสวยเดิมนะครับฝั่งด้านขวามีเม็ดอาร์คด้านซ้ายก็ต้องมีเม็ดอาร์คเหมือนกันครับนะครับแบตเตอรี่นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าใหม่ๆเลยนะครับผมนี้น้ำปัดน้ำฝนนะครับน้ำปัดน้ำฝน แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับวิธีการดูแลบำรุงรักษานะครับผมอ่าอันนี้เราเช็คด้วยการดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับผมก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างนะครับขีดบนและขีดล่างแบบนี้คือปกตินะครับแบบนี้คือปกตินะครับ พามาดูนะครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับผม ในเรื่องของซีลประเก็นต่างๆนะครับ เครื่องจะเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องจะเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เลย ในเรื่องของหม้อน้ำนะครับผมในเรื่องของหม้อน้ำเนี่ยตัวนี้เขาจะมีเป็นถังพักหม้อน้ำนะครับอ่าหรือว่าคูลแลนต์นะครับวิธีการดูบำรุงรักษานะครับผม น้ำยาคูลแลนต์นะครับ จะต้องอยู่ระหว่างขีด min และขีด max นะครับผมคือเติมได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินขีด max คือเราจะไม่เติมเต็มนะครับผมแต่เวลาการดูเนี่ยอย่าให้มันต่ำกว่าขีด min นะครับอ่าครับผม ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับผมเครื่องยนต์ร้อนนะครับผมคำเตือนนะครับ ห้ามเปิดนะครับ ห้ามเปิดขณะร้อนนะครับ อ่า นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมคันนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับอ่าในเรื่องของ เม็ดอาร์คนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของหัวน็อตเนี่ยไม่มีการถอดออกไม่มีการเปิดนะครับ นะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรถคันนี้นะครับผมเหมาะสมกับใครนะครับผมรถเก๋งอีโคคาร์นะครับเครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันนะครับ แปดสิบหก แรงม้านะครับอ่าอัตราเฉลี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมเหมาะกับใครเหมาะกับ แม่บ้านนะครับผมใช้ไปจ่ายตลาดหรือว่าซื้อไว้ให้ลูกสาวลูกชายนะครับผมขับไปเรียนนะครับขับไปทำงานนะครับผมหรือว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับอ่า เป็นรถคันแรกนะครับผม ผ่อนสบายๆนะครับผมผ่อนเริ่มต้นนะครับ สี่พัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทนะครับ พาชมรอบคันนะครับผมรถสวยๆเดิมๆเลยครับผม อ่า